สูตรลับความสวยในตำนาน ผสมผสานกับวิทยาการอันล้ำลึกในประเทศเกาหลี สู่ Barcony ครีมบำรุงผิวระดับพรีเมียม นวัตกรรม3โสมเกาหลี พัฒนาจากคลินิกช่วยแก้ไขทุกปัญหาผิว ภายใต้การค้นคว้าวิจัยสูตร โดยศัลยแพทย์เกาหลี ศาสตราจารย์ดรอันซองฮวาน ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนัง Barcony คลินิก Barcony จินเสงคัดสรรจากโสม3สีที่ดีที่สุดจากเกาหลี โสมแดง โสมทอง โสมดำ แก้ริ้วรอย ร่องลึก กักเก็บน้ำใต้ผิว ฟื้นฟู ตึงกระชับ ลดปัญหาฝ้ากระ จุดด่างดำ เพื่อผิวกระจ่างใส เนื้อครีมเข้มข้นไม่เหนียวเหนอะหนะ ซึมไว ใช้แล้วผิวนุ่มชุ่มชื้นทันที หน้าย้อนวัย หน้าตึงยก หน้าขาวใส ต้องยกให้ Barcony ครีมโสม3สีจากเกาหลี ที่สุดของครีมบำรุงผิว และแก้ปัญหาผิวหน้าระดับพรีเมียม
สวัสดีค่ะ มาพบกับซูซาน Barcony นะคะ วันนี้นะคะซูซานต้องบอกเลยว่าซูซานมาในนามของเจ้าของแบรนด์ความงาม Barcony ค่ะ ซึ่งปีนี้ครบรอบ 19 ปีแล้วนะคะ ที่ต้องบอกแบบนี้เลย เพราะว่ามันเป็นการตอกย้ำแบรนด์นะคะ ที่เรียกว่ามีการซื้อซ้ำใช้เห็นผลต่อเนื่องยาวนานมาถึง 19 ปีนะคะ แม่ๆหลายคนคงจำเราได้อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเราอยู่ที่ช่อง MVTV มาเนี่ย 19 ปีค่ะแม่ๆนับตั้งแต่เราเนี่ยนะคะเดินทางมา 19 ปีเนี่ยเราก็ได้มีโรงงานรับผลิตเครื่องสำอางครบวงจรจากประเทศเกาหลี แล้วเน้นเกี่ยวกับเรื่องของนวัตกรรมที่ล้ำแล้วก็เทคโนโลยีที่ทันสมัยโดยใช้เครื่องไม้เครื่องจักรเครื่องมือเนี่ยเกือบจะ 100% ในการผลิตเลยนะคะ เราผลิตแล้วก็นำเข้าจากเกาหลีเลยนะคะ พอครบรอบ 19 ปีข่าวดีก็คือเราได้ศาสตราจารย์ดร.อันซันควานนะคะ ก็คือท่านเนี่ยถือว่าเป็นศัลยแพทย์เกาหลีค่ะ ที่ได้มาร่วมกันทำการวิจัยนะคะ ทดสอบทดลอง แล้วก็ที่มากไปกว่านั้นท่านมีความสามารถเฉพาะด้านเกี่ยวกับเรื่องของคลินิกความงามโดยเฉพาะ ท่านก็นำความรู้เนี่ยนะคะ เรียกว่ามาทำการวิจัยนะคะ แล้วก็ทำยังไงนะคะ ให้เราเนี่ยนะคะ เรียกว่าไม่ต้องไปเสียตังค์เข้าคลินิกแพงๆ วันนี้ต้องบอกเลยว่าเราได้โปรแกรมหนึ่งขึ้นมา แล้วก็เป็นการตอบโจทย์ครบรอบ 19 ปีของ Barcony นั่นก็คือ Barcony Korea Clinic at Home สวยได้เองที่บ้านแบบไม่เจ็บตัว เรียกว่ายกคลินิกไปทำเองได้ง่ายๆที่บ้าน แต่ที่แน่ๆวันนี้นะคะ โชคดีอีกหนึ่ง step นั่นก็คือเรานำศาสตร์ความงามจากโบราณตัวนี้เลยค่ะ แผ่นกัวซา ที่เรียกว่าไปยกหน้าตึงดึงหน้าเองได้ที่บ้านแบบวิธีง่ายๆ วันนี้ เราจะให้ไปแบบฟรีๆเลยนะคะ วันนี้เราจัดมาให้เรียกว่าเซตแก้ฝ้าหน้าตึงเกาหลีนะคะ 1 กระปุกต้องบอกเลยว่าใช้ได้ถึง 2 เดือนเราให้ 2 กระปุก โทรมาตอนนี้นะคะ เอาไป 3 กระปุก รวมเป็น 5 กระปุกนะคะ แล้วร้อยสายแรกเนี่ยแผ่นกัวซาที่เรียกว่ายกหน้าตึงดึงหน้าเองนะคะ ได้ที่บ้านแบบฟรีๆไปอีก 1 ชิ้น รวมเป็น 6 ชิ้นจ่ายราคาเดียว 999 บาทเท่านั้นนะคะ รีบกดมากับเบอร์ด้านล่างนี้ หรือจะ add ไลน์มาที่ @MV มคนไหนก็ตามนะคะที่มีปัญหาแม่ๆคนไหนที่เรียกว่าอายุมากขึ้นร่องลึกนะคะบำรุงเช้าบำรุงเย็นมันก็ยังไม่หายร่องมันก็ยังลึกอยู่นี่เลยค่ะ แผ่นกัวซาช่วยได้ แล้ววันนี้ซูซานนำตัว The Limited Edition นะคะ ก็คือรุ่นพิเศษ ครบรอบ 19 ปีทำมาเพื่อทุกคนนั่นก็คือตัวรุ่นแก้ฝ้าหน้าตึงค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ คนที่เป็นฝ้าต้องบอกแล้วก็ต้องฟังเลยนะคะว่าปัญหาฝ้าเนี่ยนะคะเป็นปัญหาที่เรียกว่าใหญ่มากๆเลย พอเราอายุมากขึ้นนะคะ ฝ้าเนี่ยนะคะมันเริ่มขึ้นทั้งๆที่เราเนี่ยไม่โดนแสงแดด แต่บ้านเราเนี่ยมันร้อน เวลาโดนแดดปุ๊บเนี่ยฝ้าที่มันกระจายตัวมันจะเกาะกันเป็นกลุ่ม แล้วก็กลายเป็นฝ้าเรื้อรัง บางคนเป็นบางๆ แล้วก็ต่อมามันก็หนาขึ้นมาเรื่อยๆ ยิ่งอายุมากนะคะ ผิวไม่อุ้มน้ำผิวแห้งผิวเหี่ยวเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้ฝ้าเนี่ยนะคะ เกิดขึ้นไม่ว่าจะตรงหน้าผากนะคะ ระหว่างแก้มจมูกโหนกแก้มเนี่ยนะขึ้นเต็มไปหมดเลย ฝ้าแดดเอยฝ้าเรื้อรังเอยนะคะ รักษายังไงก็ไม่หาย แต่ว่าวันนี้นะคะเราจะมาตัดตอนฝ้าเรียกว่านะคะ หายขาดแบบถาวรกันไปเลยนะคะ ด้วยนวัตกรรมที่เรียกว่าล้ำและทันสมัยจากประเทศเกาหลีนะคะ ส่งตรงมาเลย นั่นก็คือตัวนี้เลยนะคะ ก็คือโสมเกาหลีค่ะ เป็นโสมที่ถือได้ว่านะคะมีความ นิยมนะคะ แล้วก็ที่สำคัญวงการแพทย์ยอมรับเลยนะ เราก็เลยดึงเอามาทั้งหมด 3 สายพันธุ์ค่ะ ไม่ว่าคนที่มีปัญหาเรื่องฝ้าตื้น ฝ้าลึก ฝ้าผสมนะคะ หรือฝ้าแดดนะคะ หรือจะฝ้าเรื้อรังเป็นมานานนะคะ ตัวนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าโสมดำนะคะที่เรียกว่าต้องมีการบ่มถึง 9 ชั้นเนี่ยนะคะ ความเข้มข้นสูงเนี่ยเขาจะช่วยปรับก็คือควบคุมไม่ให้เกิดฝ้าใหม่นั่นเอง โสมทองเนี่ยนะคะเขาจะเข้าไปช่วยโอบอุ้มนะคะทำให้ป้องกันไม่ให้เกิดฝ้า ส่วนโสมแดงเนี่ยนะคะเขาจะเข้าไปแก้ไขปัญหาฝ้า เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ3ตัว 3 สารสกัดถือได้ว่านะคะสามารถรักษาฝ้าตื้นฝ้าลึกฝ้าผสมได้อย่างลงตัวจริงๆ นั่นก็คือโสม3สีโสมพระพันปีนั่นเองนะคะ การทำงานของเขาเนี่ยนะคะบอกเลยว่าเป็นการทำงานรวมกันอยู่ในกระปุกนี้ เรียกว่าตอบโจทย์จริงๆนะคะสำหรับคนเป็นฝ้านะคะ แล้วก็อยากจะลดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของริ้วรอยด้วย ตัวนี้นะคะเป็นครีมโสมเกาหลีค่ะโสมพระพันปีที่เราเนี่ยนะคะใช้การผสมผสานโดยปกติเนี่ยเราจะได้ยินแต่ว่าอุ้ยโสมแดงนะคะ บางตัวก็เป็นโสมดำบางตัวก็เป็นโสมทอง แต่ว่าวันนี้ค่ะถือได้ว่านะคะครบรอบ 19 ปีแบบนี้ เราจึงจัดแน่นๆมาให้เลยด้วยนวัตกรรมใหม่แล้วได้นะคะศัลยแพทย์เกาหลีเนี่ยคิดค้นนะคะเรียกว่ายกคลินิกไปที่บ้าน คนที่เรียกว่ามีปัญหาฝ้าอยู่แล้วไม่หายสักทีบอกเลยว่าตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนโสม3สีโสมพระพันปีนะคะโสมแดงโสมทองแล้วก็โสมดำรวมกันอยู่ในนี้วันนี้แม่ๆรออยู่หน้าบ้านเลยนะคะส่งตรงจากเกาหลีโสม3สีโสมพระพันปี1กระปุกใช้ได้2เดือนวันนี้นะคะให้ไป2กระปุกแต่โทรมาตอนนี้รับไปเลยค่ะอีก3กระปุกรวมเป็น5กระปุกใช้ยาวนานกันไปตลอดปีเท่านั้นไม่พอแถมศาสตร์ความงามจากโบราณโบราณแผ่นกัวซานะคะเรียกว่าสวยยกตึงกันเองได้ที่บ้านนะคะเรียกว่าเอาไปยกเอาไปตึงเอาไปขึงกันไปแบบฟรีๆนะคะแต่ขอ100สายแรกเพราะฉะนั้นรวมแล้ว6ชิ้นจ่ายราคาเดียวค่ะ999 บาทเท่านั้นเฉลี่ยออกมาชิ้นละ100กว่าบาทนะคะส่งตรงจากเกาหลีนะคะผลิตและนำเข้าจากประเทศเกาหลีนะคะรอหน้าบ้านเก็บเงินปลายทาง999 บาทกดมากับเบอร์ด้านล่างนี้หรือจะ add ไลน์มาที่ @MV Mall นี่อย่างที่เราเห็นเลยนะคะว่าคุณภาพของโสมเนี่ยเขามีความเข้มข้นแล้วก็มีความพิเศษมากๆเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องจัดแน่นๆเราต้องจัดเต็มๆกับตัวโสมเกาหลีโสมพระพันปีตัวนี้เลยนะคะเพราะเขาจะเข้าไปช่วยลดปัญหาเรียกว่าโสมแดงเนี่ยนะคะฝ้าที่เป็นอยู่เนี่ยมันจะจางหายไปส่วนโสมทองนะคะหน้าที่ของเขาก็คือการที่เขาเนี่ยสามารถนะคะเข้าไปอุ้มน้ำทำให้ผิวชุ่มชื้นผิวแข็งแรงแล้วก็ไปเติมเต็มคอลลาเจนใต้ผิวให้กับเราที่เราอายุมากแล้วมันไม่อุ้มแล้วผิวเหี่ยวแล้วนะคะตัวโสมทองเนี่ยถือได้ว่าเป็นเทียนนางโสมเป็นราชินีอีกหนึ่งตัวที่สามารถช่วยอบอุ้มเกี่ยวกับเรื่องของผิวของเราเนี่ยนะคะให้อิ่มให้ฟูได้แล้วก็ให้เกิดความชุ่มชื้นเพราะฉะนั้นเขาจะสามารถลดปัญหาการเกิดฝ้าส่วนโสมดำนะคะต้องบอกแม่ๆเลยว่าตัวนี้เนี่ยกว่าจะบ่มมาได้เป็นโสมดำต้อง9ขั้นตอนเลยนะความเข้มข้นสูงมากๆสังเกตไหมว่าทำไมเราถึงเป็นหายหายนี่แหละหน้าที่โสมดำคือการปรับเม็ดสีไม่ให้เกิดขึ้นใหม่เรียกว่าเป็นการตัดตอนฝ้าได้อย่างลงตัวจริงๆกับนวัตกรรมใหม่ล่าสุดจากประเทศเกาหลีนะคะวันนี้เราจัดมาให้เรียกว่าเซตแก้ฝ้าหน้าตึงเกาหลีนะคะ1กระปุกต้องบอกเลยว่าใช้ได้ถึง2เดือนเราให้2กระปุกโทรมาตอนนี้นะคะเอาไป3กระปุกรวมเป็น5กระปุกนะคะแล้ว100สายแรกเนี่ยแผ่นกัวซาที่เรียกว่ายกหน้าตึงดึงหน้าเองนะคะได้ที่บ้านแบบฟรีๆไปอีก1ชิ้นรวมเป็น6ชิ้นจ่ายราคาเดียว999 บาทเท่านั้นนะคะรีบกดมากับเบอร์ด้านล่างนี้หรือจะ add ไลน์มาที่ @MV Mall
เราไม่ต้องไปเข้าคลินิกเนี่ยค่ะโสมสามสีค่ะ
ความรู้สึกเหมือนโบท็อกซ์ฟิลเลอร์แล้วก็เลเซอร์ริ้วรอยจะจางหายไป
ริ้วรอยดีขึ้น ฝ้ากระจางหาย ครีมโสมสามสีของ Barcony ของก็ดีจริงๆเลยนะคะ
Barcony ค่ะ Barcony Red Ginseng หรือครีมโสม3สี ผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดของ Barcony สมุนไพรความงามพันปี ราชินีแห่งผิวสาวตลอดกาลต้องบอกเลยนะคะว่า สูตรนี้เราคิดค้นและพัฒนาสูตรด้วยศัลยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เรื่องของผิวหนังโดยเฉพาะจากเกาหลี ภายใต้แบรนด์ Barcony คลินิก ผลิตและนำเข้าจากเกาหลีโดยเฉพาะเลย วันนี้ถ้าใครได้ใช้จะรู้สึกได้ทันทีตั้งแต่ครั้งแรกเลยค่ะว่า เนื้อครีมและสารสกัดที่เข้มข้น จะทำให้ผิวนุ่มขึ้น ชุ่มชื้นขึ้น อิ่มฟูตึงทันทีหลังใช้ แต่ถ้าเราใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง เราจะรู้สึกทันทีว่าริ้วรอยจะลดเลือนลงร่องลึกจะตื้นขึ้น ผิวจะอุ้มน้ำ อิ่มฟูตึงกระชับ ที่สำคัญฝ้ากระก็ดูจางลงอย่างชัดเจนอีกด้วย เรียกว่าครบทุกปัญหาผิวเลยทีเดียวค่ะ วันนี้เราจัดมาให้เรียกว่าเซตแก้ฝ้าหน้าตึงเกาหลีนะคะ 1 กระปุกต้องบอกเลยว่าใช้ได้ถึง 2 เดือนเราให้ 2 กระปุก โทรมาตอนนี้นะคะ เอาไป 3 กระปุก รวมเป็น 5 กระปุกนะคะ แล้ว100สายแรกเนี่ยแผ่นกัวซาที่เรียกว่ายกหน้าตึงดึงหน้าเองนะคะ ได้ที่บ้านแบบฟรี ๆ ไปอีก 1 ชิ้น รวมเป็น 6 ชิ้นจ่ายราคาเดียว 999 บาทเท่านั้นนะคะ รีบกดมากับเบอร์ด้านล่างนี้ หรือจะ add ไลน์มาที่ @MV มเรามาดูเลยนะคะ วิธีการนวดกัวซาที่เรียกว่าแม่ๆต้องชอบนี่เลยค่ะ รูดขึ้นนะคะ ตั้ง 45 องศาแบบนี้นี่นะคะ แล้วเรามีร่องเนี่ยเราก็ดึงอย่างนี้เลยนี่ดึงนะคะ แม่ๆก็ทำแบบเบาๆนะคะ แล้วก็ทำทุกวันได้เราเรียกว่ายกหน้าตึงดึงหน้าเองนะคะ ได้ทุกวันก่อนนอนเนาะหน้าเราก็จะนี่เลยค่ะ เรียวเล็กตึงร่องลึกก็ตื้นขึ้น อันนี้คือแผ่นกัวซาที่เรียกว่าเป็นศาสตร์ความงามเนี่ยนะคะ บอกเลยว่าโบราณโบราณจนปัจจุบันนี้ก็ได้รับความนิยมมากๆเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะคะบอกเลยว่าฟรีนะจ๊ะ แต่ต้องกดให้ทัน100สายแรก แต่เท่านั้นไม่พอค่ะ การที่เรามีกัวซาที่ไปยกตึงแล้วก็เติมร่องกันได้ แต่ที่แน่ ๆ วันนี้เนี่ยเราอยากได้เรื่องของฝ้าเนาะแล้วก็เรื่องของผิวที่มันอุ้มน้ำที่มันชุ่มชื้นที่มันย้อนวัยได้ เราก็ต้องมาดูเลยนะคะว่าโสมเนี่ยนะคะเขามีความพิเศษยังไง คือต้องบอกว่าเราเนี่ยนะคะคัดสรรถึง 3 สายพันธุ์ 3 สายพันธุ์ก็คือตั้งแต่โสมแดงโสมทองโสมดำนะคะ เรามี 3 สายพันธุ์ที่เป็นโสมเกาหลี ที่มีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็มีคุณสมบัติที่ดีมากเลยนะคะ เริ่มจากโสมแดงก่อนนะคะโสมแดงเนี่ยต้องบอกเลยว่าเขาเนี่ยนะคะสามารถช่วยในเรื่องของการไปลดฝ้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝ้าตื้นฝ้าเรื้อรังฝ้าที่เป็นหายหายที่มันเกาะกลุ่มกันอยู่ตรงโหนกแก้มเราเนี่ยนะคะโสมแดงเนี่ยเขาถือว่าเป็นราชินีโสมที่มีความเข้มข้นสูง ก็จะไปช่วยลดปัญหาฝ้าโดยเฉพาะเลย ส่วนโสมทองเนี่ยนะคะต้องบอกว่าเขาคืออีกหนึ่งราชินีเลยนะ แล้วได้ความนิยมมากเลย เพราะว่าคุณสมบัติของเขาถ้าเราดึงเอานะคะพันธุกรรมของเขาที่มีความเข้มข้นสูงออกมาเนี่ยเราจะได้นะคะในเรื่องของการที่ได้ไปเพิ่มคอลลาเจนใต้ผิว ได้ไปอุ้มน้ำชุ่มชื้นให้กับผิว แล้วก็ไปกระตุ้นนะคะทำให้ผิวเราเนี่ยเกิดความแข็งแรงขึ้น เพราะฉะนั้นโสมทองหน้าที่ของเขาก็คือช่วยในเรื่องของการป้องกันค่ะไม่ให้ฝ้าใหม่เนี่ยเกิดขึ้น ฝ้าเก่าก็หายไปส่วนโสมดำนะคะ อันนี้เนี่ยไม่พูดไม่ได้พิเศษมากๆเลย เพราะโสมดำนี่นะคะเขาบ่มถึง 9 ขั้นเข้าขั้นตอนถึงจะเป็นสีดำได้ เข้มข้นสุดๆนะคะ ตัวนี้เขาจะไปช่วยปรับเม็ดสี สังเกตไหมว่าฝ้าเนี่ยบางทีเป็นเดี๋ยวหายเดี๋ยวเป็นอยู่อย่างนั้นน่ะเวลาโดนแดดก็เป็นมาอีก แต่ว่าหน้าที่ของเขานะคะเขาจะไปช่วยปรับเม็ดสีผิวนะคะ ที่เรียกว่าเป็นเม็ดเมลานินนั่นเองที่จะทำให้เกิด เพราะฉะนั้นเขาจะควบคุมไม่ให้เกิดฝ้า 3 อย่าง 3 สายพันธุ์นะคะ เรียกว่าเป็นโสมเกาหลีที่เป็นพันธุกรรมนะคะ ที่เราดึงออกมาเป็น bio natural ก็คือเป็นสารสกัดธรรมชาตินะคะ ซึ่งสามารถช่วยทำให้เรื่องของฝ้าจางหายได้อย่างหมดจด และเป็นการตัดตอนการเกิดฝ้าอย่างถาวร วันนี้เราจัดมาให้เรียกว่าเซตแก้ฝ้าหน้าตึงเกาหลีนะคะ 1 กระปุกต้องบอกเลยว่าใช้ได้ถึง 2 เดือนเราให้ 2 กระปุก โทรมาตอนนี้นะคะ เอาไป 3 กระปุก รวมเป็น 5 กระปุกนะคะ แล้ว100สายแรกเนี่ยแผ่นกัวซาที่เรียกว่ายกหน้าตึงดึงหน้าเองนะคะ ได้ที่บ้านแบบฟรี ๆ ไปอีก 1 ชิ้น รวมเป็น 6 ชิ้นจ่ายราคาเดียว 999 บาทเท่านั้นนะคะ รีบกดมากับเบอร์ด้านล่างนี้ หรือจะ add ไลน์มาที่ @MV มสุซานเองเนี่ยนะคะขออนุญาตยกตัวเองเป็นตัวอย่าง เพราะว่าปีนี้อายุ 50 ไม่ค่อยได้โดนแดดนะคะ แล้วแม่ๆหลายคนก็คงเป็นฝ้าขึ้นเฉยเลยอ่ะมันจะขึ้นตามภาพเลยอะค่ะ มันเริ่มขึ้นนะคะริ้วอะมันเริ่มลึกขึ้นเลยอะแน่ๆนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะฝ้ามันเริ่มขึ้นโหนกแก้มเนี่ยมันชัด ทั้งๆที่เราไม่ค่อยโดนแสงแดดนะ แต่ฝ้าเนี่ยนะคะมันดันชัดขึ้นอาจจะด้วยฮอร์โมนของเราโดยเฉพาะพวกวัยทองนะคะ แล้วก็คนสูงวัย 50 60 70 รวมไปถึงนะคะ คุณแม่หลังคลอดพวกนี้ฮอร์โมนจะผิดปกตินะคะ แล้วก็นี่เลยนะ แล้วก็คุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์ด้วย แต่ต้องบอกเลยนะคะว่าตัวนี้เป็น bio natural นะคะ เรียกว่าออร์แกนิกมากๆเลยกับโสมแดงโสมทองโสมดำเนี่ยถือได้ว่านะคะศัลยแพทย์เกาหลีคิดค้นเนี่ยเรียกว่าปลอดภัย คนท้องก็ใช้ได้นะคะ แล้วก็แม่ๆก็ยิ่งใช้ได้ นี่คือปัญหาที่สุซานเกิดขึ้นนะ พออายุ 50 แต่นี่เลยค่ะ เราเอากล้องมาซูมใกล้ๆเลยเนาะเพราะว่าสุซานจะบอกว่าพอสุซาน 50 ปุ๊บปัญหาที่เกิดเมื่อกี้เนี่ยค่ะเนี่ยดูสิเห็นไหมหน้าผากที่มันแบบร่องลึกๆอ่ะมันตื้นขึ้น เพราะว่าสุซานเนี่ยใช้ควบคู่กับกัวซานะคะ ดึงอย่างนี้เลย แล้วก็แบบว่าเนี่ยค่ะใต้ตาที่มันหมองๆค้ำๆอ่ะแล้วก็มีถุงใต้ตา มันก็ดีขึ้นเลยนะคะ เพราะว่ากัวซาเขารูด อันนี้หน้าที่กัวซาเนาะทำให้แบบว่าร่องต่างๆอ่ะมันยก แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยนะคะ ตัวนี้เลยคือโสม ทองโสมเกาหลีโสมแดงโสมดำอยู่ในเนี้ยที่เขารวมในเนี้ยดูฝ้าสิคะเนี่ยดูดิฝ้าที่มันนะคะจากภาพเห็นไหมคะซูซานเนี่ยฝ้าขึ้นเต็มเลยแล้วอยู่ๆนะคะมันก็จางเลยอ่ะเนี่ยคือผลลัพธ์นะคะของโสมเกาหลีโสมทองของเราวันนี้นะคะไม่มีไม่ได้เลยนะคะแม่ๆแล้วก็ทุกคนที่มีปัญหาเรื่องฝ้าเรื่องริ้วเรื่องร่องต่างๆที่เยอะๆนะคะโดยเฉพาะคนวัยทองคนสูงวัยคนตั้งครรภ์อะไรก็ตามที่มีปัญหาวันนี้จัดแน่นจัดเต็มครบรอบ 19 ปีโสมเกาหลีนะคะโสมพระพันปีโสมสามสีวันนี้จัดไปให้ถึงหน้าบ้าน ผลิตและนำเข้าจากเกาหลีส่งตรงไปเลยค่ะเอาไปเลยนะคะ2กระปุกแถมฟรีอีก3กระปุกรวมเป็น5กระปุก5กระปุกฟังไม่ผิดค่ะสินค้าจากเกาหลี 100% นะคะเฉลี่ย100กว่าบาทเท่านั้นโรงงานมาเองขนาดนี้ต้องจัดแน่นๆจัดเต็มๆแล้ว100สายแรกแถมแผ่นกัวซายกหน้าตึงดึงหน้าเองได้ที่บ้านแบบฟรีๆด้วยรวมแล้ว6ชิ้นนะคะจ่ายราคาเดียว999 บาทเท่านั้นนะคะรอหน้าบ้านจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางจ่าย999 บาทนะคะกดมากับเบอร์ด้านล่างนี้หรือนะคะจะ add ไลน์มาที่ @MV Mall
สูตรลับความสวยในตำนาน ผสมผสานกับวิทยาการอันล้ำลึกในประเทศเกาหลี สู่ Barcony ครีมบำรุงผิวระดับพรีเมียม นวัตกรรม3โสมเกาหลี พัฒนาจากคลินิกช่วยแก้ไขทุกปัญหาผิว ภายใต้การค้นคว้าวิจัยสูตร โดยศัลยแพทย์เกาหลี ศาสตราจารย์ดรอันซองฮวาน ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนัง Barcony คลินิก Barcony จินเสงคัดสรรจากโสม3สีที่ดีที่สุดจากเกาหลี โสมแดง โสมทอง โสมดำ แก้ริ้วรอย ร่องลึก กักเก็บน้ำใต้ผิว ฟื้นฟู ตึงกระชับ ลดปัญหาฝ้ากระ จุดด่างดำ เพื่อผิวกระจ่างใส เนื้อครีมเข้มข้นไม่เหนียวเหนอะหนะซึมไว ใช้แล้วผิวนุ่มชุ่มชื้นทันที หน้าย้อนวัย หน้าตึงยก หน้าขาวใส ต้องยกให้ Barcony ครีมโสมสามสีจากเกาหลี ที่สุดของครีมบำรุงผิว และแก้ปัญหาผิวหน้าระดับพรีเมียม
จากฝ้าหนาๆ หน้าเป็นแต่ริ้วรอย ขาวใสขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ ครีมโสมสามสีใช้ดีจริงค่ะ
ใช้ดีมากค่ะ ตอนนี้หน้าขาวเนียนใส Barcony ครีมโสมสามสีค่ะ
ริ้วรอยดีขึ้น ฝ้ากระหาย ดีมากเลยค่ะ
Barcony ค่ะ Barcony Red Ginseng หรือครีมโสมสามสี ผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดของ Barcony สมุนไพรความงามพันปี ราชินีแห่งผิวสาวตลอดกาลต้องบอกเลยนะคะว่า สูตรนี้เราคิดค้นและพัฒนาสูตร ด้วยศัลยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เรื่องของผิวหนังโดยเฉพาะจากเกาหลี ภายใต้แบรนด์ Barcony คลินิก ผลิตและนำเข้าจากเกาหลีโดยเฉพาะเลย วันนี้ถ้าใครได้ใช้จะรู้สึกได้ทันทีตั้งแต่ครั้งแรกเลยค่ะว่า เนื้อครีมและสารสกัดที่เข้มข้น จะทำให้ผิวนุ่มขึ้น ชุ่มชื้นขึ้น อิ่มฟูตึงทันทีหลังใช้ แต่ถ้าเราใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง เราจะรู้สึกทันทีว่าริ้วรอยจะลดเลือนลงร่องลึกจะตื้นขึ้น ผิวจะอุ้มน้ำ อิ่มฟูตึงกระชับ ที่สำคัญฝ้ากระก็ดูจางลงอย่างชัดเจนอีกด้วย เรียกว่าครบทุกปัญหาผิวเลยทีเดียวค่ะ ย้ำและเน้นกันอีกรอบนะคะ กับโปรโมชั่นสุดปังครบรอบ 19 ปีค่ะเรียกว่าเป็นครีมโสมเกาหลีพระพันปี วันนี้ 1 กระปุกใช้ได้ 2 เดือนเราให้ไป 2 กระปุก โทรมาตอนนี้เพิ่มไปเลยแบบฟรีๆอีก 3 กระปุกรวมเป็น 5 กระปุกใช้ได้ยาวนานตลอดปี และร้อยสายแรกเอาแผ่นกัวซานยกหน้าตึงดึงหน้าเองไปอีก 1 ชิ้นรวมแล้ว 6 ชิ้นนะคะ แต่จ่ายราคาเดียว 999 บาทเท่านั้น ย้ำและเน้นว่าสินค้านำเข้าและผลิตจากเกาหลีแท้ 100% รับรองว่าเห็นผลแน่นอน 999 บาทเก็บเงินปลายทาง และจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ รีบกดมากับเบอร์ด้านล่างนี้ หรือจะ add ไลน์มาที่ @MV Mall นะคะ เป็นโอกาสดีโอกาสทองแล้ว เพราะว่าดูจากภาพเห็นไหมคะว่าแม่อายุ 70 กว่าที่เป็นฝ้าแล้วก็มีร่องลึกๆเนี่ยร่องตื้นขึ้นฝ้าจางเลยนะคะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งเห็นไหมเนี่ยอายุก็ประมาณ 60 กว่า คนอายุเยอะปัญหาเรื่องฝ้ากระจายฝ้าเรื้อรังเนี่ยจะเยอะมาก หน้าก็คล้ำหน้าก็หมองนะคะ ฝ้าเป็นปื้นๆเนี่ยจางอย่างชัดเจนเห็นไหมคะฝ้าเนี่ยท่านเนี้ยเป็นฝ้าตรงโหนกแก้มเนี่ยหนาและชัดมากๆเลยพอใช้ครีมโสมเกาหลีพระพันปีเราดีขึ้นแบบชัดเจนท่านนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ เพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นที่โหนกแก้มเนาะแล้วก็เป็นฝ้าเรื้อรังคือฝ้าที่แบบว่าไม่หายสักทีแล้วก็ไม่จางวันนี้นะคะ เราตัดตอนการเกิดฝ้าได้อย่างลงตัวกับศัลยแพทย์เกาหลีคิดค้นนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ต้องไปเหยียบถึงคลินิกจ่ายแพงๆแล้วนะคะ เราเสิร์ฟให้ถึงหน้าบ้านเรามาดูเนื้อกันดีกว่า นี่คือครีมโสมเกาหลีพระพันปีนะคะ ที่มี 3 สายพันธุ์โสมแดงโสมทองและโสมดำรวมอยู่ในนี้ดูเนื้อ แล้วความเข้มข้นเห็นไหมคะ ความไม่ตกค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดูเนื้อกันเลยดีกว่าอุ้ยกลิ่นเตะจมูกเลยค่ะกลิ่นแรกที่เราจะได้คือกลิ่นโสมเบาๆนะคะ เป็นเนื้อสีทองอ่อนๆ แล้วก็เวลาทาลงไปนะ แตะผิวปุ๊บรู้สึกแรกเลยคือความเย็นค่ะ ความเย็นคือการไปกระตุกผิวให้ผิวตื่น เพราะฉะนั้นเนี่ยผิวที่มันหลับไหลผิวที่มันเหี่ยวที่มันคล้อยนะคะ มันจะตื่นขึ้นมา มันจะ fresh ขึ้นมา มันจะฟูขึ้นมา เนื้อของเขาเนี่ยนะคะ มีความเข้มข้นที่สูงมากๆเลยนะคะ เวลาเขาทาลงไปเห็นไหมคะเนี่ยเนื้อครีมนะคะเขาจะค่อยๆโอบอุ้มนะคะ ผิวของเราที่เรียกว่ามันเหี่ยว มันแก่ มันคล้อยนะคะ ให้มันอิ่มให้มันฟูขึ้น โสมแดง โสมทองและโสมดำทำหน้าที่ได้ดีมาก โสมแดงเขาก็จะไปขจัดเรียกว่าแก้ปัญหาฝ้าที่เป็นอยู่ ส่วนโสมทองเขาจะค่อยๆ อุ้มน้ำกระตุ้นคอลลาเจนนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวที่อ่อนแอ หรือผิวที่เหี่ยวเนี่ยมันตึงขึ้นแล้วมันแข็งแรงขึ้นก็ป้องกันไม่ให้เกิดฝ้าใหม่เกิดขึ้นนะคะ ส่วนโสมดำที่เข้มข้นแบบสุดๆบ่มถึง 9 ขั้นตอนเนี่ยเขาก็จะช่วยในเรื่องของการป้องกันควบคุมไม่ให้เกิดฝ้า เพราะฉะนั้นนี่คือ 3 สายพันธุ์เป็นโสมเกาหลีแท้ ผิวที่นะคะเรียกว่าได้มีการอบอุ้มด้วยตัวโสมเกาหลีถึง 3 สายพันธุ์เนี่ยเราจะเห็นชัดเลยว่าผิวเราเนี่ยจะฟูขึ้นเต่งขึ้น ตึงขึ้นซูซานขออนุญาตเป็นตัวแทนของสาววัย 50 ที่เรียกว่าเป็นสาววัยทองแล้วกันนะคะ ก็คือย้ำและเตือนเพราะตัวเองเนี่ยเป็นคนประสบความสำเร็จกับตัวโสมเกาหลีตัวนี้มากๆ โดยเฉพาะการลดเลือนหรือแก้ปัญหาฝ้าโดยตรงโหนกแก้มเราเนี่ยฝ้าจะเยอะ หน้าผากเราก็ล่องลึกนะ แล้วเวลาเราใช้เนี่ยง่ายมากเลย ก็คือหลังล้างหน้าเราแต้มโสมนะคะ โสมเกาหลีโสมพระพันปีเราทั้ง 3 ชนิดเนี่ยที่โสมแดงโสมทองโสมดำรวมอยู่เนี่ยแต้มทั่วเลยใบหน้าแล้วเราก็นวดลงนะคะ เกลี่ยให้ทั่วใบหน้า หลังจากนั้นใช้แผ่นกัวซารูดยก 45 องศานะคะ ตามร่องแก้มค่ะ แล้วเราก็ยกขึ้นนะคะ ยกปุ๊บยกปุ๊บนะคะ ข้างละ 10 นะคะ เบาๆนะคะ แล้วก็ดึงไปแบบนี้นะคะ ก่อนนอนทุกวัน แล้วก็ใต้ตาที่เรียกว่ามีการสะสมถุงใต้ตาพวกของเสียต่างๆเนี่ยแผ่นกัวซาเขาจะช่วยเดรนของเสียออกได้ ก็จะทำให้ลดถุงใต้ตาได้ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะคะ หน้าผากที่เรียกว่ามีร่องมีร่องหรือมีฝ้าอยู่นะคะเขาก็ลดปัญหา เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือการทำควบคู่กันนะคะทำให้เราสามารถเพิ่มประสิทธิภาพการลดฝ้าได้ ไม่ใช่แค่ซูซานที่เห็นผลนะคะ แม่ๆทำตามเนี่ยจะเหมือนกับผู้ใช้จริงกลุ่มนี้เลย เรียกว่าฝ้าที่เป็นปื้นๆตรงโหนกแก้มเนี่ยจางอย่างชัดเจน แล้วก็คนที่เรียกว่าอายุ 60 อัพเนี่ยจากภาพเนี่ยดีขึ้นอย่างชัดเจนนะคะ คุณแม่ 70 กว่า 60 กว่านะคะ ฝ้าจางล่องตื้นนะคะ นี่คือผู้ใช้จริงที่เรียกว่าตอบโจทย์ตอบปัญหาของคนเป็นฝ้าเซตนี้นะคะ เป็นเซตลดฝ้าหน้าตึงจริง ๆนะคะ ไม่มีไม่ได้ไม่สั่งไม่ได้ต้องสั่งต้องจอง แต่ต้องบอกต้องเร็วต้องทันด้วยนะ เพราะว่าเราให้จำนวนจำกัดนะคะ วันนี้รับไปเลยค่ะโสมเกาหลีโสมพระพันปีนะคะ 1 กระปุกใช้ได้ 2 เดือนวันนี้รับไป 2 กระปุก โทรตอนนี้นะคะ รับเพิ่มไปอีก 3 รวมเป็น 5 กระปุกใช้กันยาวๆสวยตลอดปีกันไปแล้ว100สายแรกค่ะ รับแผ่นกัวซาฟรีๆไปอีก 1 แผ่นรวมแล้ว 6 ชิ้นจ่ายราคาเดียวเท่านั้นค่ะ 999 บาท สินค้าผลิตและนำเข้าจากประเทศเกาหลีแท้ 100% เป็นครีมหมอเกาหลีคิดค้นนะคะ เพราะฉะนั้นเห็นผลแน่นอนกับเซ็ตลดฝ้าหน้าตึงนะคะ ย้ำและเน้นนะคะ ราคาเดียวเท่านั้นรีบกดรีบโทรให้ทัน100สายแรกรับกัวซาไปฟรีๆนะคะ รวมแล้ว 5 ชิ้นโสมเกาหลีกัวซาอีก 1 ชิ้น 6 ชิ้น 999 บาท จ่ายราคาเดียวเท่านั้น กดมากับเบอร์ด้านล่างนี้ หรือจะ add ไลน์มาที่ @MVMall อุ้ยแม่ๆเอาเลยค่ะวันนี้นะคะซูซานต้องบอกเลยว่าใครไม่มีไม่ได้ไม่ลองไม่ได้นะคะ พูดได้คำเดียวค่ะ Barcony ของเขาดีจริงๆค่ะ
ริ้วรอยดีขึ้น ฝ้ากระจางหาย ครีมโสมสามสีของ Barcony ของก็ดีจริงๆเลยนะคะ
จากฝ้าหนาๆ หน้าเป็นแต่ริ้วรอย ขาวใสขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ ครีมโสมสามสีใช้ดีจริงค่ะ